สวัสดีจ้า เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่มาสถานที่เสด็จประพาสเมื่อ ร้อยยี่สิบ ปีก่อนของ เอ่อ รัชกาลที่ห้าเนาะ เสด็จพ่อปิยมหาราชเนาะค่ะเนาะ นี่คือทางเข้านะคะ พีวิลยัง ฟีราหุนดาเมศ พาวิลยัง มาทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้ง มาทุกครั้งก็งามทุกครั้งในแต่ละครั้งความสวยงามในแต่ละปีจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ทริปนี้ก็พาลูกมาเที่ยว พาบีบีมาเบิงนะคะ วัดอยู่ด้านซ้ายมือ โอ้ย วัด วัดอยู่ด้าน เอ่อ วัดอยู่ด้านซ้าย มีวัดไทยทางเข้าอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนนี้ก็คือทางเข้า แนมไปข้างหน้าก็เห็นค่ะ สวยงามอลังการ เปิดถึงหกทุ่ม สองโมงเช้าถึงหกทุ่มนะคะ เปิดให้เขามาข้างในเส้นนี้ หกทุ่มเขาก็จะปิดถนน แต่โดยมากแล้วเขาก็จะมากันแต่ยามเว้นล่ะจ้ะ เพราะว่ามันบ่แม่นงานเทศกาล ปีหนึ่งเขาจะจัดงานไทยเทื่อหนึ่งนะคะ แม่น้อยก็ตื่นเต้นน้ำถนนค่ะ มันค่อย มันลงเนินขึ้นเนิน ถึงแล้วนะจ๊ะ คนก็ไปไปมามากันบ่อยๆ สำหรับร้านอาหารก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ร้านเดิมที่แม่น้อยมาเที่ยวนู้นอยากกินแล้วเขายังไม่เปิดต้องมานั่งเฝ้าให้เขาเปิดนะคะ ตอนนี้เปิดแล้ว เปิดคอกคันฟิวต้น เอาเขาเกิดตอนบ่ายเขาก็บ่ได้กินเขาก็ไปกินบางอื่นนะคะ โอเค ถึงแล้วรอเข้า จะไปใกล้เขาแห้งแท้พอย้ายไป เมื่อมาถึงแล้ว มาเบิ่งป้ายตรงนี้เป็นถนนวชิราภรณ์ วชิราลงกรณ์นะคะ เรามาดูถนนก่อน มีชื่อด้วยลูกถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกค่ะ หนูมาครั้งแรกและครั้ง ครั้งแรกในชีวิต ถ่ายไหมแม่ถ่ายรูปให้ นี่ค่ะ ถนนจุฬาลงกรณ์มหาราชานะคะ คุงจุฬาลงกรณ์แวก ถนนจุฬาลงกรณ์มหาราชาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกันอีกที่หนึ่ง ชื่นชมความงามในครั้งที่สาม
สามแปดศูนย์เจ็ดเบอร์ใคร
ของแม่นี่แหละ จ้ะ มาถึงแล้วเนาะ พ่อใหญ่กับพักผ่อนสูบยา เป็นพระมาเบิงถนนจุฬาลงกรณ์มหาราชา คุ้งจุฬาลงกรณ์แวกนะคะ เมื่อกี้มันบ่ชัดไม่หน่อยได้ถ่ายซ้ำให้เบิ่งใหม่เฉพาะข้างนอก ส่วนตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารนะคะ แต่เขาเขียนไว้ว่าเขาเปิดบ่ายสอง ใช่ไหมหรือว่ายังไง เดี๋ยวดูก่อนเผื่อจะได้ซื้ออาหารกล่องให้ลูก เผื่อได้ซื้ออาหารกล่องขึ้นรถให้ลูกเผื่อลูกหิวไง อ๋อ บุฟเฟ่ บุฟเฟ่เขามีบุฟเฟ่ทุกวัน มาลูกเอากล้องมาแม่ถ่ายให้